เข้าสู่ วันที่สาม เข้าสู่วันที่สามของหายนะภัยพิบัติที่ต้อนรับกันตั้งแต่ปีกระต่ายตั้งแต่ต้นปีกันเลยก็คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวในรอบ แปดสิบสี่ ปีที่ตุรกี ตอนนี้ณเวลาที่นี้เราคุยกันอยู่ เก้าโมงห้าสิบห้า นาทีของวันที่สามของเหตุของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนก็ไปแล้ว
ร่วมคุยกับบัญชาโดย ตลาดสุวรรณเกลียวทอง สาขาเจริญนคร
เข้าสู่ วันที่สาม เข้าสู่วันที่สามของหายนะภัยพิบัติที่ต้อนรับกันตั้งแต่ปีกระต่ายตั้งแต่ต้นปีกันเลยก็คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวในรอบ แปดสิบสี่ ปีที่ตุรกี ตอนนี้ณเวลาที่นี้เราคุยกันอยู่ เก้าโมงห้าสิบห้า นาทีของวันที่สามของเหตุของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนก็ไปแล้ว ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ของเหตุการณ์แผ่นดินไหวในตุรกีนี่นะครับตอนนี้ทำมาทำไปเนี่ยมีหลายคนเริ่มประเมินแล้วก็คาดการณ์กันนะครับว่าจะกลายเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ยนะครับในรอบเกินกว่าหนึ่งทศวรรษเมื่อไปเทียบกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวและเกิดสึนามิพร้อมๆกันที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อประมาณ สิบสอง ปีที่ผ่านมานะครับถามว่าทำไมถึงได้ประเมินกันขนาดนั้นนะฮะก็ต้องยอมรับนะครับว่าที่ต้องประเมินกันขนาดนั้นเพราะตอนนี้เนี่ยเอ่อ เรื่องของการที่เจอของตัวเลขของทางผู้เสียชีวิตในขณะนี้เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นการที่ตัวเลขตรงนี้เพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆนี่นะครับก็เลยส่งผลให้ตัวเลขที่สะสมเนี่ยกำลังใกล้เข้าไปสู่ตอนที่เกิดเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นตอนนั้นจำได้ใช่ไหมครับโอ้เป็นภาพที่จะไม่มีวันลืมเลยนะฮะตัวเลขล่าสุดจนถึงขณะนี้นะครับ เก้าโมงห้าสิบสาม นาทีของการเข้าสู่วันที่สามหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหว เจ็ดจุดแปด นะครับแล้วก็ เจ็ดจุดหก นะครับเรียกว่า Twin Earthquake เนี่ยนะฮะ มีผู้เสียชีวิตรวมสะสมของทั้งสองประเทศก็คือตุรกีกับซีเรีย หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ราย แน่นอนครับในตุรกีจะเยอะที่สุดและตอนนี้ถือว่าเป็น วันแรกที่จำนวนของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวตุรกีเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับที่สำคัญก็คือว่าพอแบ่งมาปั๊บเนี่ยตุรกีเป็นวันแรกครับที่จำนวนของผู้เสียชีวิตของตุรกีเกิน หนึ่งหมื่น คนโดยมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด รายส่วนซีเรียก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันและกำลังเข้าใกล้หลัก สามพัน แล้วนะครับโดยมีผู้เสียชีวิต สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง รายถ้าเราดูจากจำนวนของผู้เสียชีวิตจากทั้งสองประเทศขณะนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม รายเนี่ยนะครับและเป็นไปได้สูงมากที่จะพบผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างเรื่อยๆผลปรากฏว่า อาจจะทำให้กลายเป็นเหตุแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในรอบ สิบสอง ปีและอาจจะมากไปกว่านั้นเนื่องจากว่าเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วนี่นะครับปรากฏว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวและเหตุการณ์สึนามิพร้อมๆกันในเดือนมีนาคมเมื่อ สิบสอง ปีที่ผ่านมาทุกท่านจำได้ใช่ไหมครับตอนนั้นมีผู้เสียชีวิตโดยรวมนับกันทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย กว่าคนตอนนี้ หนึ่งหมื่นห้า พันสามร้อยเจ็ดสิบสาม เข้าไปแล้วดังนั้นบรรดานักผู้เชี่ยวชาญทางด้านของแผ่นดินไหวไม่ว่าจะเป็นสำนักธรณีวิทยาของ ยู เอส จี เอส ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนี่เป็นสำนักแรกเลยนะฮะหลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวในวันแรกผ่านไปเพียงแค่ประมาณสองชั่วโมงเขาประเมินทันทีครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะมีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งหมื่น คนขึ้นไปแล้วก็แม่นจริงๆคือตอนนี้ไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับทีนี้ในแง่ของยอดของผู้บาดเจ็บโดยรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับปรากฏว่าตอนนี้ก็เพิ่มสูงขึ้นไปอีกนะฮะเพราะว่าพอเริ่มไปรื้อซากปรักหักพังมันจะเจอสองอย่างก็คือเจอศพผู้เสียชีวิตกับเจอผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งยังมีลมหายใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นเด็กทารก วัยกลางคนหรือผู้สูงอายุก็แล้วแต่นะครับปรากฏว่าตอนนี้ยอดของการบาดเจ็บขึ้นมาเป็น หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ราย เยอะที่สุดอยู่ที่ตุรกีครับ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบสี่ รายส่วนซีเรียเนี่ย ห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด รายนะครับก็ถือว่ายอดการบาดเจ็บก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปนี่นี่มาเกินครึ่งแสนแล้วนะครับในขณะที่ยอดของผู้เสียชีวิตสะสมตอนนี้ก็ใกล้เคียงกับช่วงที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวและสึนามิที่ญี่ปุ่นเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับทำไมผมถึงให้ความสำคัญเพราะว่าเราเองนี่นะครับก็ยังคงส่งกำลังใจไปส่วนประเทศไหนที่ก็มีความพร้อมเขาก็ส่งลูกทีมของเขาไปนี่นะครับยกตัวอย่างเช่นนี้นะครับตอนนี้เนี่ยสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือการค้นหาทั้งศพผู้เสียชีวิตแล้วก็ในส่วนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับกำลังเผชิญกับภาวะสถานการณ์ทางอากาศที่เลวร้ายและก็ย่ำแย่ คือหลังจากที่เข้าสู่วันที่สองตอนนี้เรามาวันที่สามของหลังเหตุแผ่นดินไหวพอเข้าวันที่สองเท่านั้นเองครับหิมะตกอย่างหนาหนักมากและก็อากาศเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันทันด่วนนะครับที่สำคัญก็คือระบบไฟฟ้าในสิบจังหวัดของตุรกีนั้นยังคงใช้การไม่ได้จนถึงปัจจุบันนอกจากนี้แล้วนี่นะครับปรากฏว่ารัฐบาลของตุรกีเนี่ยนะครับได้ตัดสินใจที่จะควบคุมการใช้สื่อโซเชียลมีเดียหรือว่า Twitter เพื่อที่จะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่เป็นการยืนยันที่แท้จริงยกตัวอย่างเช่นยอดผู้เสียชีวิตหรือยอดสะสมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับออกมาแต่ว่าในที่สุดเนี่ยนะครับปรากฏว่าอีลอน มัสก์ซึ่งเป็นเจ้าของ Twitter เนี่ยนะครับก็ได้ทวิตออกมาว่ารัฐบาลตุรกีเนี่ยได้ยกเลิกการควบคุมการใช้สื่อโซเชียลมีเดียของ Twitter เนี่ยนะครับเพื่อหวังว่าจะมีข้อมูลที่ออกมาได้ถูกต้องและตรงกับปัจจุบันทันด่วนกันด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับการช่วยเหลือของผู้เสียชีวิตในขณะนี้ของทีมช่วยชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมอาสากู้ภัยนะครับทีมต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องของธรณีภัยพิบัตินะฮะทีมต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องของเพลิงไหม้ในประเทศแล้วก็มีประชาชนที่อาสาสมัครมาทั้งจากเมืองหลวงอิสตันบูลและเมืองอื่นๆเนี่ยนะครับเพราะว่าตุรกีเนี่ยมีประชากร แปดสิบห้า ล้านคนเนี่ยแล้วก็ทีมจากนานาชาติที่ส่งเข้ามาตอนนี้มีความช่วยเหลือจากนานาชาติไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็แล้วแต่รวมๆกันเจ็ดสิบประเทศละก็เข้ามาช่วยเหลือและสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกับมหัศจรรย์จริงๆคือนอกเหนือจากว่าจะเจอเด็กและเด็กทารกหรือเด็กตัวเล็กๆที่รอดชีวิตกันอย่างชนิดที่อภินิหารแล้วเนี่ยนะครับล่าสุดไปเจอผู้หญิงวัยกลางคนนะฮะสองคนด้วยกันมีชีวิตครับหลังจากที่ติดอยู่ในใต้ซากตึกปรักหักพังถึงหกสิบสองชั่วโมงแต่ยังมีชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วยเหลือออกมาเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับ สิ่งที่เขากังวลกันต่อไปก็คือว่า ความช่วยเหลือจะทำได้เร็วกว่านี้ไหม และจะสามารถแก้ไขปัญหาได้เร็วกว่านี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าองค์การอนามัยโลกก็บอกแล้วนะครับว่าตอนนี้เหตุแผ่นดินไหวที่เลวร้ายที่สุดในรอบ แปดสิบสี่ ปีของตุรกีซึ่งมันสะเทือนสองประเทศคือตุรกีกับซีเรียเนี่ยจะทำให้ ยี่สิบสาม ล้านคน กระทบจากเรื่องของภาวะไร้ที่อยู่อาศัย และเหตุการณ์อื่นๆด้วยขณะที่ยูนิเซฟบอกว่าจะมีจำนวนของเด็กที่เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหลายพันคนถึงระดับเกือบครึ่งหมื่น นะฮะอาจจะมี ห้าพัน ขึ้นไปอันนี้ก็ต้องดูจนถึงที่สุดนี่นะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับความช่วยเหลือต่างๆที่พยายามเข้าไปนี่นะฮะก็ยังคงได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลหลายประเทศและที่สำคัญก็คือว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับตลาดหุ้นของตุรกีเนี่ยกลับมาเปิดทำการโอ้โหท่านผู้ชมครับ ไม่ไหวเลยนะฮะคือทานแรงถล่มเทขายใช้คำนี้ได้เลยเนี่ยนะครับทานไม่ไหวจริงๆจนกระทั่งตลาดหุ้นตุรกีเมื่อวานเนี่ยใช้ระบบที่เรียกว่าหยุดพักการซื้อขายระหว่างวันเพียงชั่วคราวเป็นมาตรการที่เรียกกันสั้นว่า Circuit Breaker บ้านเราก็เคยใช้บ้านเราใช้ตอนนั้นที่ตอนที่เกิดโควิด สิบเก้า จำได้ใช่ไหมฮะที่ถล่มขายจนต้องเบรกสองรอบนะฮะปรากฏว่าเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นตุรกีเจอเบรกสองรอบแล้วก็ทำให้ดัชนีหุ้นสำคัญเนี่ยนะครับที่เรียกกันว่าดัชนีบอร์ซ่าอิสตันบูลหนึ่งร้อย ซึ่งก็เหมือนกับดัชนี SET Index บ้านเราเนี่ยนะครับหมายถึงดัชนีหลักเนี่ยนะฮะเมื่อวานเนี่ยนะครับทำสถิติลงตกต่ำมากที่สุดในรอบกว่าหลายทศวรรษ แล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นตุรกีต้องสั่งปิดทำการเลยเพราะเบรกสองรอบไปอยู่พอเปิดครั้งที่สามปั๊บปรากฏว่าถล่มอีกเทขายอีกนี่นะครับเลยต้องมีการปิดตลาดหุ้นตุรกีเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปีเกิดขึ้น และในที่สุดเมื่อเช้านี้คณะกรรมการของตลาดหลักทรัพย์แห่งตุรกีประกาศตัดสินใจปิดตลาดตุรกียาว ห้า วันเลยนะอันนี้มันตลาดหุ้นไม่ใช่ตลาดสดนะครับปิดตลาดหุ้นตุรกียาวนานถึง ห้า วัน ซึ่งถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของตลาดหุ้นหรือว่าตลาดหลักทรัพย์ตุรกีที่ไม่เคยปิดทำการยาวนานขนาดนี้ถึง ห้า วันติดต่อกันนะครับเออนี่แหละครับเป็นผลกระทบต่างๆที่ตอนนี้ความเสียหายต่างๆมันจะเริ่มมีการประเมินตัวเลขที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขทางด้านของตลาดหุ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญในขณะนี้นี่นะครับก็คือว่าที่สุดแล้วนี่นะครับ ความช่วยเหลือต่างๆนี่นะครับจะสามารถบรรเทาเบาบางกับสถานการณ์นี้ได้เร็วที่สุดมากน้อยแค่ไหนอย่างไรทุกคนเอาใจช่วยและส่งใจกำลังไปไปด้วยนะครับในฐานะมนุษยชาติและเพื่อนร่วมโลกนี่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยแล้วก็มันเป็นเหตุการณ์ แผ่นดินไหวที่เลวร้ายที่สุดในรอบ แปดสิบสี่ ปีของตุรกีและเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่สร้างความสูญเสียและเสียหายนะครับโดยเฉพาะชีวิตของผู้คนที่ล้มเสียชีวิตมากที่สุดในรอบ สิบสอง ปีนับจากตอนที่เกิดแผ่นดินไหวและสึนามิพร้อมกันที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วในเดือนมีนาคมนะครับนั่นก็ถือว่าต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับเอาใจช่วยกันไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับกดไลค์ follow แชร์เพจ Facebook BTimes กับสถานการณ์ที่อัปเดตส่งตรงมาทุกเช้าอย่างนี้นะครับแล้วตามต่อไปที่กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งของ YouTube BTimes เข้าไปด้วยนะฮะท่านผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดกันแล้วก็ติดตามแจ้งเตือนอยู่ตลอดเวลาสำหรับเรื่องราวของคุยกับบัญชากันนะครับ